เฮ้ย ถุงมือ โอ้โห แล้วไปประแจต่อ แล้วไปที่คูณสิบสี่ หกร้อยอะไรเข้า อะไรเข้า อืม ต้องแบบนี้ โอ้โห น้ำมันไม่ต่อ มาเลยครับ สี่พัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่เกม รถแข่งเรานั่นเองไปครับ Speed Winner งบหกร้อยเปิดเบ็ดหก ไป อืม อ่า เปิดมาก็ร้อยสี่สิบสี่ กดเองเลยละกัน เพราะปกติจะกดทีละสิบไม้อ่าแต่วันนี้กดเองแล้วมันดูหมาน อู้ ไปดิร้อยหกสิบเจ็ด อือหือเจ็ดสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสาม ห้าร้อยสามสิบเจ็ด โอ้โหประแจหกสิบสี่ อืมเจ็ดสิบหก ไปครับแปดสิบหก โอ้โหร้อยสี่สิบ อืมร้อยห้าสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสอง อืม โหยไม้นี้คูณมาเยอะแล้วเนี่ยอืม คูณเจ็ด เอามาอีกร้อยสี่สิบสอง ไปไม้ที่ห้า อืม คูณสาม ไม้ที่หก โอ้โหเคห้าสิบสี่ แล้วไปที่คูณเจ็ด อ่าสามร้อยเจ็ดสิบแปด ไม้ที่เจ็ด ไม้ที่แปด อ่ายังมีคอมโบให้อยู่อืม แล้วไปคูณสองแล้ว scatter มา ไปครับ เปิดมาคูณเจ็ดเลย scatter อืม อืมคูณสิบแล้ว นี่ ยี่สิบสามขออะไรเข้าก็ได้ combo หน่อย อืมอย่าทำแบบนี้สิ อืม <laughs> คูณยี่สิบห้า โอ้โหร้อยแปดสิบ ไม้สุดท้าย คูณยี่สิบแปด เสียดายจัด ไม้ที่เก้า แล้วไม้ที่เก้า scatter มา ช่วงแรกเน้น combo หลังๆเน้น scatter แม่ scatter มารัวๆเปิดมาคูณแปด ฮะตำราเดิมเลยหรือเปล่าเฮ้ย ถุงมือ โอ้โห แล้วไปประแจต่อ แล้วไปที่คูณสิบสี่ หกร้อยยี่สิบเอ็ดไป อ่า ปั๊บ หกร้อยยี่สิบเอ็ด หมายสุดท้าย ไม่มีอะไรนั่นก็ขยับเบ็ดครับไม้นี้ กดไปเลยเห็นมาแบบนี้ เบ็ดสิบไม้แรก scatter อ่า คูณหกคูณหกแล้วเอาไง อืมคูณสิบ ปั๊บ โอ้ยลด แล้วไปที่คูณสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อืมคูณสิบแปด อึ๊บ ว่าไงคอมโบไหมอืม โอ้โห สามร้อยยี่สิบสี่ เหมือนจะคอมโบต่อนะแต่ก็ไม่ อืม คูณยี่สิบเอ็ดไม้สุดท้าย โอ้โหไม่มีอะไร นี่ต้องกลับมาสูตรวัน วัน วันไม้ ไม้ที่สอง อ่าเดี๋ยวเรากดเลยละกัน ไปครับ เนอะ คูณสี่ ไป คูณเก้า เออ อืม หกสิบหก เจ็ดสิบ คูณสิบเอ็ด เจ็ดร้อย ไปต่อ ไป อืม คูณสิบสาม อืม มันมาแต่คูณตัวอยู่ไหน ไปต่อ อ่ะ เบ็ดห้าสิบเลยละกัน วันป๊อกเดียว รู้เรื่อง ขอแค่ป๊อกเดียว อืม ป๊อกเดียวจริงๆ ลุ้นครับ มา ไป อืม คูณเก้า กดแบบเร็วๆ สิบเก้า อะไรเข้า อะไรเข้า อืม ต้องแบบนี้ โอ้โห น้ำมันไม่ต่อ มาเลยครับ สี่พันแปด เอาจัด ไป อ่ะ โอเค นี่แหละต้องสู้ด้วยเบ็ดสูงๆ โอเค หกพันสอง ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ